ก็ต้องยอมรับว่า
อา
ที่บ้านมีปัญหาจริง
อืม
ๆคือวันนี้พิมต้องขอโทษพี่ๆทุกคนจริงๆที่พิมอาจจะลง
อืม
detail ไม่ได้เยอะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวของพิมจริงๆซึ่ง
เดี๋ยวอา อืม
จริงๆพิมอยากที่จะเคลียร์ภายในบ้าน
อะฮะ
ของพิมให้ให้ให้ดีที่สุด
อืม
ค่ะไม่รู้ค่ะ
อา
คือจริงๆเอ่อเราก็มันก็จะมีการโพสต์แบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ่อไม่รู้จะพูดยังไงมัน
อืม อืม เห็นโพสต์ครั้ง เห็นโพสต์ครั้งแรกรู้สึกยังไงพิม ตอนที่เราเห็นโพสต์ครั้งแรกเลยที่แบบ
เสียใจ
เสียใจ อืม
แล้วหลัง
ยังไม่มีค่ะยังไม่ได้คุยแต่ว่าพิมกับน้องแล้วก็ป๊าก็หาทางออกอยู่
อืม
อย่างพิมตอนนี้
ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันยากมากสำหรับพิม
อืม
ใช่เคารพการตัดสินใจของแม่ค่ะ
อืม
แล้วก็อยากขอร้องทุกๆคนที่ดูอยู่อย่าคือหนูเห็นคอมเมนต์บ้างแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อยากขอร้องว่าอย่าไปว่าอะไรเขาเลยค่ะคือจริงๆพิมไม่ได้คุยกับแม่มาสักพักแล้วค่ะ
อืม
คือทั้งพิมพ์ทั้งน้องทั้งป๊าก็ยังไม่ได้มีใครได้คุยกับแม่
อืม
พูดได้แค่ว่า
ทั้งพี่ทั้งน้องอะไรทุกอย่าง
พิมไม่มีความจำเป็นที่ต้องโกหกอะไรเลยอะค่ะ
อืม
พิมพ์พูดไปพิมพ์ก็ไม่ได้อะไรถูกไหมคะ
อืม
อย่างอย่าง
พิมพ์ก็พิมพ์ก็แค่เล่าประสบการณ์ชีวิตอันหนึ่งซึ่งพิมพ์มองว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนได้แค่นั้นเองห่วงความรู้สึกทุกคนในบ้านเลยค่ะ
อืมอืม
ใช่
พิม
พิมพ์มั่นใจว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ดีกับใครเลย
อืม
มันคือวันเนี้ยมันสักวันหนึ่งข่าวนี้มันก็จะหายไป
อา ๆ แต่มัน
แต่มันจะอยู่ในใจพิมพ์กับน้องไปตลอดชีวิตอะ
ตอน
พิมพ์ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่อยากให้มันอยู่นาน
อืม
คือพิมพ์พูดได้แค่ว่าครอบครัวทุกครอบครัวค่ะมันก็มีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม อาพูดไป
ทุกครอบครัวพิมพ์เชื่อว่าที่พี่ๆทุกคน
อืม
มันต้องมีมีการไม่เข้าใจบ้างเป็นบางทีอยู่แล้วค่ะใช่พิมพ์รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อา อะฮะ อา
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้มีอะไรที่มันใหญ่เลยพิมก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้เหมือนกัน
ตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่กับเรา
ก็ตอนนี้เป็นตอนนี้ อย่างที่บอกไว้ค่ะ คือครอบครัวทุกครอบครัว
อืม
มันมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะคือมันจะมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง
อืมอืม
แต่สุดท้ายเราจะหาทางออกร่วมกันได้เสมอ
ว่าปกติเวลาเกิดเรื่องไม่เข้าใจกันกับเคสก่อนหน้าหน้านี้เรามีวิธีการที่จะพูดทำยังไงให้ให้เข้าใจให้มองเห็นในมุมเดียวตรงกัน
พิมก็ทำเต็มที่ในฐานะลูก พิมพิมกับน้องดีกว่าค่ะ เราสามคนทำเต็มที่ในฐานะลูกแล้ว
อืมอืม
เอาจริงๆป๊าป๊าเป็นคนที่พิมห่วงมากที่สุดในตอนนี้
คือ คือ จะมีใครมาเป็นกาวใจให้ไหมพิม
พิม พิมว่ามันต้องมีทางออกค่ะ พิม พิมกับป๊าป๊ากับน้อง หาทางกันอยู่
พิมพ์อย่างอย่างนะนะ
สำหรับตัวพิมถ้าถ้าเป็นไปได้ใจของเราอยากให้ทุกเรื่องนี้มันคลี่คลาย
อะไรยังไงบ้างลูก
เป็นแบบไหน
ไม่มีใครอยากมีปัญหาอย่างอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
พิมอยากให้มันคลี่คลายอยู่แล้ว พิมอยากให้ พิมพิมอยากพิมอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะ
อืม
พิมกับ พิมกับกับที่บ้านหาทางออกกันอยู่ค่ะ
อืม
พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ ตอนนี้พิมต้องพิมต้องขอโทษทุกๆคนจริง ๆ ที่เรื่องเนี้ย มันไปกระทบจิตใจหลาย ๆ คน
อืม
ค่ะ
อืม
ที่ทำให้หลาย ๆ คนที่ได้อ่านรู้สึกไม่สบายใจขอโทษด้วยจริง
อืม
ๆ ค่ะ
อยากพูดกับคนที่แบบเออเป็นห่วงทั้งสภาพจิตใจของทั้งของพิมพ์ทั้งกับของแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบขอบคุณค่ะ พิมได้รับกำลังใจเยอะมาก ขอบคุณจริงๆค่ะก็ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ คนที่รักเรา ส่งพลังมาให้เราเยอะมากจริงๆต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่างเลย แล้วก็ พิมหวังว่าพิมจะไม่ พิมหวังว่าพิมจะไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
อืม โอเคจ้ะโอเคครับ